สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับมาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทาง นิเคอิเช้า VIP แล้วก็นิเคอิบ่าย VIP นะครับ แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น จาก0ถึง9คัดเหลือแค่2ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกของวันที่ 23 ก่อนเนาะก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่นะครับวันที่ 23 นะครับผลออก 15747 นะครับ 15747 ก็เข้า7วิ่งโลดเนาะนะครับ ตัวประกบก็มานะครับแต่ว่า1ไปอยู่หลักร้อยนะครับ มันก็เข้า71มันเอา5ไปแทรก แต่ว่าใครเอา3ตัวไปตัดเล่นนะครับเข้า47เข้า7วิ่งโลดเนาะ75ว่า ไม่มีเลข5นะครับ อยู่เลข4อยู่ที่3ตัวใครตัดเล่นนะครับ ก็ตัวที่นิเคอิบ่าย VIP นะครับผลออก6 2 3 4 3นะครับ ถือว่าเข้าทั้ง2ตัวเลยเนาะ2 3เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ3ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ2ก็เข้า3ก็วิ่งโลดทั้งบนทั้งล่าง2เข้า2เนาะ แต่ตัวว่าใครจับ วิน3ตัวเข้านะครับ6 2 3ผมไปเน้นใน2 5 2 5ไม่มาเนาะ2 6ก็ไปอยู่ด้านหน้า เพราะว่าตัวประกบมันมาด้วยกันนะครับ ก็จับไปแค่6 2 6 2ไปอยู่ด้านหน้า ส่วนเลข3ไม่มีคู่เนาะรอ3มีเนาะนะครับใครจับก็เข้าที่3 4นะครับ3 4ซึ่งตัวที่ผมไม่ได้เน้นมันเข้าที่4 3สำหรับรอบปลายนะครับ ก็ถือว่า ให้จับ6ชุด นะครับ6ชุดก็มีโอกาสลุ้น ที่4 3แต่ถ้าว่าเป็นตัวเน้นนะครับตัวเน้นใครวินนะครับใครวิน เข้าหรือว่าจับตัวประกบเลขเด่นมาด้วยกันนะครับก็จะได้2 3ครับก็ถือว่าโชคดีกันเนาะนะครับวันนี้นะครับมาตามมาต่อสำหรับวันที่24 นิเช้า VIP ครับแล้วก็ นิบ่าย VIP ครับสองแนวทาง แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้ตัวนั้นนะครับ มาดูวันที่ 24 เดือน 11 นะครับนิเคอิเช้า VIP วันนี้นะครับ เลขเด่น ผมเน้นในที่เลข 9 9 ระวังเลข 6 ด้วยนะครับ เลข 6 คือตัวระวังนะครับ แต่ตัวหลักๆของผมเน้นที่เลข 9ส่วนตัวประกบนะครับ 1 2 3ส่วนตัวที่ผมจะจับนะครับจะเป็น ตัวหลักๆเลยนะครับจับไปที่ 92 92 ระวัง เลขระวังเลข6เนาะ9ระวัง6นะครับ ฉะนั้นจับไปชุดหนึ่งก็คือ 62 ส่วน3ตัวนะครับจับไปที่829หรือ892ก็ได้ จับกลับกันเนาะ ครับ อาจจะมา29ตัวที่เน้นให้ก็คือ92นะครับ หรือว่าใครต้องการเพิ่มเติมจับเอาในชุดวินเลยนะครับ แต่เป็น9ก็92 91 92 93เป็น6ก็61 62 63นะครับจับไปแค่นี้เนาะ เน้นที่เลข9นะครับ ก็ต่อที่นิเคอิบ่าย นิเคอิบ่ายนะครับวันนี้ได้เลข มันได้ตัวเดียวกันแล้ว9กับ0แต่หลักๆผมเน้นที่เลข0เลยนะครับมันได้9กับ0นะครับเอาตัวเดียวไปเลยเนาะ จะจับ9อีกตัวหนึ่งก็ได้ ส่วนชุดตัวประกบนะครับ2 3 4ตัวที่ผมเน้นให้นะครับก็จะเป็น0ตัวที่ผมจับให้นะครับก็คือ03แล้วก็04กับ03กับ04ส่วน3ตัวจับให้ที่603ตามจริงได้0กับ9ระวังเลข8ไปนะครับ ตอนเลขเด่นมันได้0กับ9นะครับลด1แต้ม ก็ตามนี้เนาะใครจับไล่ทั้งหมดก็จับเลยนะครับหรือเอาไปวินเอาก็ได้0 9 2 3 4นะครับ ส่วนเน้นใน0ก็จะเป็น0 2 0 3 0 4เป็น9กับ9 2 9 3 9 4นะครับแต่วันนี้ผมเน้นได้ที่03นะครับ ตามนี้เนาะ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่24 เดือน 11 2568 นะครับโชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ